วันนี้นะคะ เราก็มาถึงเมืองทองกันแล้วนะคะ เราก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรากำลังต่อคิวเอาคิวเผื่อไปลงของไปจัดบูธค่ะ
ไปโหลด
อ่ะพูดนิดนึงค่ะประธาน
ก็ เตรียมงานกันมาเรามีเวลาเตรียมงาน5 วันเนาะหลังจาก ได้ทราบผลว่าเราได้ไปต่อได้มาเมืองทองเราก็ เตรียมแล้วก็จัดทำทุกสิ่งอย่างในการจัดบูธในการเตรียมมาโชว์มาประกวดเนาะมีเวลา5 วันแล้ววันนี้เราก็คุณได้นอนไหม
ตอนไปชั่วโมงหนึ่งได้
เห็นแดดเหลืองมากเลยตอนนี้เห็นแดดเหลืองมาก
ไม่สู้แดดเลยสุขภาพตาดำจะสุก
ใครมี
ในหมันละ
ใบกระท่อมไหมตอนนี้ไม่ไหวแล้ว คือจะบอกว่าน้องตอยไม่ได้นอนเลยสำหรับคืนนี้เขาเสียสละมากเพราะว่าเราได้ชั่วโมงนึงกลุ่มได้ชั่วโมงไหม
ได้ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ประมาณนั้น แล้วเราก็เดินทางมาตอนนี้รถติดด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีอุปสรรคในการเดินทางกลุ่มเป็นไงรถกลุ่ม
ใช่ค่ะก็คือว่าขึ้นทางด่วนมาดีๆแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปลงวิ่งทางพิเศษก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์เขาก็เปิดประตูรั้วให้เราออกไปเลย
เพราะว่าเรามีภัยมาค่ะว่าเรามีภัย
ใช่ เพราะว่าเรามีไฟ
เรามีต้นไผ่มา
มา
มาด้วย
โชว์ สูงและยาว
เดี๋ยวจากตรงนี้เราไปไหนต่อคะ
เราจะไปโหลดของจัดบูธกันค่ะ
ในฮอเนาะ
ในฮอค่ะ
ค่ะ
ไปได้เลยนะ
เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ที่จอดรถข้างล่างเลยอ่ะ
ไม่อะข้างบนอะที่เรา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบูธของสวนไผ่มีสุขตอนนี้เป็นเวลาพักของพวกเราค่ะ เดี๋ยวมาคุยทีละคนเลย อันนี้มือชงของเราน้องปุ้มวันนี้
จ้ะ
น้องปุ้มเป็นไงบ้างวันแรกของการเปิด
ตื่นเต้นเริ่มขายก่อนวันแรกก็แบบว่ายังไม่มีพี่เลี้ยงเลยพี่เลี้ยงยังไม่มา <laughs> พี่เลี้ยงติดงานเลยต้องลงมือชงเองตอนนี้ก็เริ่มของแล้วค่ะ
เรียกออนไลน์
พี่เลี้ยงออนไลน์
เรื่องอะไร
ค่ะ
เดี๋ยว ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้บูธของสวนไผ่มีสุขค่ะแล้วก็ถ้าใครว่างก็มาที่เมืองทองค่ะที่ Challenger 2 บูธ KBO 47 หรือไม่ก็มองต้นไผ่มาเลยก็ได้
เดินมานี่
เดินเข้ามาจะเห็นต้นไผ่
เห็นยอด
เ
ยอด
ไผ่
ห็นยอดไผ่เลยเล็งมาเลย
ไผ่เลย
เห็นยอดไผ่อะมาป้าไผ่เนี่ย
เดี๋ยวให้น้องปุ้มพักขานิดนึงเนี่ยดูสภาพ น้องปุ้ม
ชงกาแฟไปพักขา
คือตอนเนี้ยอารมณ์ทุกคนอ่ะ ตอนเนี้ยทุกคนอ่ะนั่งอยู่เดี๋ยว
เนี่ยกำลังรีแลกซ์ทำกลางป้าไผ่เนี่ยปะเล็ก
ปลาเล็กก็ทายแบบนั่งเหมือนกันเพราะว่าปลาเล็กก็เมื่อยอ่ะเดี๋ยวดูน้องปุ้ม <laughs> น้องปุ้ม อันนี้เป็นโต๊ะนั่ง
แต่เรามาเนี่ยเราก็แบบคิดถึงบ้านนะเหมือนเราอยู่ในป่าไผ่เนี่ย
นะ เป็นโต๊ะนั่งที่เราจัดไว้อารมณ์ประมาณว่าอยู่ท่ามกลางสวนไผ่ ลุงหมูก่อนเลย ลุงหมูเป็นทุกอย่างเลย
วิ่งหาของ
เป็นหลานแมนเลยเนี่ย
วันนี้วิ่งหาของ
ลุงหมู ไปเอาน้ำแข็งไปซื้อถุง
ลุงหมูเป็นไลน์แมนวันเนี้ย
คือ
วันนี้เป็นไลน์แมน
ขาดอะไรก็สั่งมา
แล้วลืมของไว้ที่ห้องวันนี้ค่ะมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะ 100 ไปกลับ40 บาท เดินไม่ไหว
อ่ะ เจติดดีกว่านะ จัดบูธสวยขนาดนี้มันยังไงไหนลองมาว่าให้ฟังนี่
จัดบูธสวยขนาดนี้เราไม่
เรามีทีม organize มาจากไหน
ใช่เราไม่ใช่
organize
organize เราเป็นออร์แกนิก
เรามันทีมออร์แกนิก
ทีมออร์แกนิก
ทีมออร์แกนิกของสวนไผ่มีสุขเราจัดกันเองเลยเนี่ยบูธ
เราจัดกันเอง
เดี๋ยว
เราจัดเราได้จัดแล้วเรามีสุข
แน่
จัดแล้วเรามีสุข
แล้วก็อ่ะมาที่ท่านประธานยังหิวโหยอาปะเหลา
ก็ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วขายน้ำไผ่นะขายนมนางเงือกกับนมนางยักษ์จน
ขโมยหน่อไม้ได้ไหมครับ
มือสั่นเลย
ขายค่ะขาย
รับอะไรดีคะ
อันนี้เหรอ
ดูบรรยากาศการขายของน้องปุ่มกันค่ะ
เป็นพันธุ์เป็นสายพันธุ์
ใครพา
ใครพาทำแม่พาทำ
แม่พาทำเรากินมาแต่บรรพบุรุษเหรอหรือว่าเพิ่งมากิน
ใช่ค่ะบรรพบุรุษเรากิน
นะคะแต่
กินใบไม้เป็นอาหาร เป็นมีแพนด้าเหรอครับอ๋อรอเล่นนะครับ เออดีเนาะ ไผ่ทั่วไปก็ทำได้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นพวกไผ่ชนิดนี้หรือว่าเฉพาะเป็นไผ่
คือเราเลือกไผ่ชนิดนี้เพราะว่าไผ่ชนิดนี้เขามีความหอมเฉพาะตัวแล้วก็มีแบบมันเหมือนกับว่าพอเราทำเป็นผงชาแบบนี้แล้วเขาจะแบบมีความแบบชุ่มคออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยเลือกไผ่
ถ้าเป็นไผ่อย่างผมมันจะมีไผ่ตามภูเขา พวก ไผ่เล็กๆไผ่ป่าอย่างเงี้ยมันมีความหอมไหม
ต้องลอง
ต้องลอง
ต้องลองเนาะ
ใช่ค่ะ
เผื่อผมไปมันมีไผ่ในชุมชนแล้วก็เอาไผ่มาทำแต่ต้องลองทดสอบดู
ค่ะลอง
วิธีการยากไหม
ก็คือเอามา
ตากแห้ง
เอามาตากใช่เอาใบสดมาหั่นแล้วก็อบด้วยอบลมร้อนนะคะ เหมือนหม้ออบไก่นะคะแล้วก็อบให้แห้งให้แห้งจน
ว่าสวยงามแล้ว
ผมบอกที่สวยงาม
เป็นที่นิยมมากในวงสายเขียวอะ
เลือกตัวที่มัน จะรอดให้ผมหน่อยแต่ผม ตัดได้เนาะ